จะตั้งให้อ่าน Command Key หรือไม่ตั้งได้นะครับใน NVDA
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับสำหรับคนใช้ PC Notebook มือใหม่ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ที่ใช้งานร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ NVDA นะครับ บางครั้งเราเจอเพื่อนๆ หรือตัวเราเองเนี่ยใช้งาน เอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนกันเลย บางคนเนี่ยกดลูกศรลง
Down arrow Recycle bin 3 of 39
มีบอกด้วย down arrow คืออะไร ก็กดลูกศร down arrow คือลูกศรลง กดลูกศรขึ้น
Up arrow Network 2 of 39
อย่างตรงนี้ Network อยาก Copy กด Ctrl C
Control plus C Copy item
เนี่ย Ctrl plus C รู้ด้วยว่าเรากดอะไร คือจะมีการบอกว่าเรากดคำสั่งอะไรนะครับ เราเรียกว่า Command Key นะครับ หรือ Command Key นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าชอบ บางคนก็บอกไม่ชอบ แค่กด Tab Shift Tab กด Escape เนี่ย
Escape
ก็บอกด้วยว่าเรากดปุ่ม Escape แต่Control ไม่อ่านนะ กด Control อย่างเดียวไม่อ่าน แต่ถ้าเรากดมีคำสั่ง Control อยู่ด้วยก็จะบอกนะครับ อย่างผมจะกด Insert Control ลูกศรขวา
NVDA plus Control plus left arrow hit 50
เนี่ยมาอยู่ที่ pitch นะครับผม อันนี้เป็นคำสั่งเวลาที่เราจะเปลี่ยน pitch เปลี่ยน rate อะไรต่างๆ ได้หลากหลาย ซึ่งถ้าคนใช้งานพื้นฐานที่ยังพิมพ์ไม่คล่อง ยังไม่คล่องแป้นพิมพ์แบบ101คีย์หรือแป้นแบบ 80 กว่าคีย์เนี่ยยังไม่คล่อง แนะนำให้ใช้ฟีเจอร์แบบนี้ แต่ถ้าใครคล่องแล้วอยากจะปิดทำอย่างไร ก็เพียงแค่กดคำสั่งนะครับ ปุ่ม NVDA key คุณใช้ปุ่ม insert หรือปุ่ม cap lock แล้วแต่ตั้งค่าไว้ บางคนใช้ได้ทั้งสองปุ่มกดเลยนะครับ ผมกดปุ่ม insert ค้างไว้ แล้วจะเป็นคีย์บอร์ดไทยหรืออังกฤษ
ไทยวงเล็บเปิด
เนี่ย
English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
จะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นไทยหรืออังกฤษได้หมด แต่คราวนี้คุณกดปุ่ม NVDA key ค้างไว้ insert ก็ได้ cap lock ก็ได้ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วปุ่มที่เราจะให้กดคือปุ่มเลข 4 เลข 4 ตรงไหน เลข 4 ตรงเหนือแป้นอักขระนะครับ Q W E R T Y แถวหน้าข้างบนข้างบนเลขตัว T อะครับผมตัว T ตัว R นะครับ กดเลย insert เลข 4 เขาจะบอกแบบนี้
NVDA plus 4 Speak Command Key off
Speak Command Key หรือ Command Key off นะครับ หมายถึงปิดไม่ใช้ละ Command Key คราวนี้ผมลองลูกศรขึ้น
DPC 1 of 39
ไม่มี up arrow และลูกศรขวา
P CPU Z 9 of 39
นี่ CPU Z ก็ไม่พูดแล้ว ไหนลองกด Ctrl C copy
Copy item
อันนี้ผมพูดว่า copy item คือเป็นตัวส่วนเสริมที่เราเรียกว่า Clip Speak นะครับผมตัวนี้ เป็นส่วนเสริมเขาก็เลยพูด แต่ถ้าคุณไม่พูดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้ลงส่วนเสริมตัวนี้ไว้นะครับผมอ่ะลองกดในส่วนของ โอ้โหมาแล้ว อันนี้ก็อีก add-on ตัวหนึ่งก็คือ
E 4 C O ครับ
Clock and Calendar นะครับผมอ่ะผมกด Insert Control ก็คือ NVDA key บวก Control แล้วลูกศรขวาใหม่
Volume 95
นี่อันนี้วน volume แล้ว
Pitch 50
เนี่ยลูกศรซ้ายก็เป็น pitch เนี่ยก็ไม่พูด NVDA key บวก Control แล้ว เหมาะสำหรับคนที่คล่องนะครับ เหมาะสำหรับคนที่คล่องการกดแป้นพิมพ์ คล่องแล้วว่า Control อยู่ไหน Insert อยู่ไหน Cap Lock อยู่ไหน ASDF JKL Semicolon 1 2 3 4 คล่องแล้วแต่ถ้าคนไม่คล่อง ยังอยากจะใช้แบบเดิม เพื่อนลง NVDA มาให้แล้ว เอ๊ะทำไมกด Ctrl C อ่ะขออภัย กดลูกศรขวา
DPC 1 off 349
นี่ลูกศรซ้าย บอกขวาแต่กดซ้าย บอกซ้ายกดขวา
P CPU Z 9 off
เนี่ย ไม่มีพูดว่า up arrow down arrow right arrow ไม่มีพูด กดแท็บไม่พูด shift tab ไม่พูด escape ไม่พูด อยากจะให้กลับมาพูดให้พูด command key ก็เพียงแค่กด insert กับเลข 4 ครับ insert หรือcap lock ก็คือ NVDA key บวกกับเลข 4 NVDA key ค้างไว้แล้วกดเลข 4 บนแป้นอักขระครับ
Speak Command key on.
Speak Command Key หรือ Command Key เนี่ยครับ Speak Command Key ให้ on หรือเปิดไว้ คราวนี้ก็ลองกดลูกศรขวา
Right arrow NVDA 47 off 349
นี่ครับ พูดแล้ว right arrow ลูกศรซ้าย
Left arrow P CPU Z 9 off 349
Escape
Escape
พูดแล้วลูกศรลง
Down arrow F S Reader 3.04 off Up arrow P CPU Z 9 off 349
ลูกศรขึ้น ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้แบบไหนนะครับ อันนี้เป็นความรู้สำหรับคนที่ใช้ NVDA กับระบบปฏิบัติการ Windows มือใหม่นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบ Windows 10 Windows 11 หรือเก่ากว่านะครับ ก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง NVDA key บวกกับเลข 4 เป็นการเปิดปิด Command Key ได้นะครับ ถ้า on แสดงว่าจะพูดตัว Command Key Right arrow Left arrow อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าถ้าปิดไว้ ถ้าเปิดพูด ถ้าปิดก็จะไม่พูดนะครับผม ดังนั้นใช้ตามความต้องการและความสมัครใจของแต่ละคนครับ วันนี้ความรู้พื้นฐานจากบริการหมอคอม 1414 Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ผิดพลาดการใดไป ต้องขออภัยด้วย สวัสดีครับผม